Marketing กับ Branding ต่างกันยังไง อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ Marketing คือการรู้เขา หมายถึงการเข้าใจความต้องการของลูกค้าและสังเกตคู่แข่ง และหาทางดึงดูดให้ลูกค้าเลือกเรามากกว่าคู่แข่ง ผ่านการโปรโมท การตั้งราคา กลยุทธ์การขาย ซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้และกำไรให้กับบริษัทค่ะ ส่วน Branding คือการรู้เรา หมายถึงการพัฒนาธุรกิจตัวเองให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สร้างคุณค่าทางอารมณ์และความรู้สึกทำให้ลูกค้าประทับใจได้ ได้ประสบการณ์ที่ดีจนลูกค้ารักและอยากอยู่กับเราไปนานๆ รวมถึงอยากเอาไปบอกต่อด้วยความรู้สึกที่พิเศษ หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวบุคคล ขั้นตอนของ branding เปรียบเหมือนการสร้าง mindset นิสัยใจคอและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับคนคนหนึ่ง เพื่อให้เขาเป็นคนที่ดีและเป็นที่รักของคนอื่น และเมื่อเรามีคนที่เพียบพร้อมแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ Marketing ว่าเราจะนำเสนอคนคนนี้กับตลาดยังไงทำยังไงให้โดนใจลูกค้าและแตกต่างจากคู่แข่งเป็นต้นค่ะ ก็จะเห็นว่าทั้งสองส่วนสำคัญเท่ากัน และแยกจากกันไม่ได้เลย เปรียบเสมือนมือซ้ายกับมือขวา ดังนั้นถ้าอยากให้ธุรกิจประสบความสำเร็จก็ต้องพัฒนาทั้งสองด้านควบคู่กันไปนะคะ ซึ่งทางครูเอมี่ก็มีคอร์สอย่างครบวงจรสอนทั้งฝั่ง branding และฝั่ง marketing เลย ใครสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดในคอร์สกันได้นะคะ